ของเล่นในงาน ของเล่น ปาโป่ง ยิงปืน เป็นการละเล่นอยู่ในงาน อะไรครับเนี่ย ปลาโป่ง ขายดีไหมฮะ อ๋อ <laughs> มีเยอะแยะ รางวัลของรางวัลสำหรับนักแม่นปืน การละเล่นเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
สไลเดอร์ครับ
สไลเดอร์
อ่าสไลเดอร์อันนี้ springboard
อ๋อนี่ springboard
ทักทายสาวเสื้อขาวด้วยครับ วันนี้สาวเสื้อขาวนี่
สนุกใหญ่เลยเด็กๆสนุกใหญ่เลยเป็นสิ่งที่นักเรียนกำลังสนุกใหญ่เลย มีทั้งเด็กโต
สะบัดไว้สะบัดไว้
เป็นของละเล่นในงาน ทุกที่ถ้าไม่มี สปริงบอร์ดนี้จะไม่สนุกสไลเดอร์สวยมาก เป็นแฟนตาซีที่สวยมาก
โยกไปสายไปโยกไปสายไปโยกไปสายไป
พ่อใกล้ๆนะเออใกล้ๆ เออนั่นแหละ เดี๋ยวคงก็ไปตัดเขาออกเด้อ
ฝ่ายนี้เงียบเหงาจังเลย เด็กๆยังไม่มา ยังไงครับ ขายดีไหม
เรื่อยๆ
เรื่อยๆลูกดอก อ่าเดี๋ยวเขายังไม่มาเนาะ
คนโสดอยู่ไหนคนโสดอยู่ไหน
นี่คือฝ่ายของละเล่น นะครับโซนของเล่น โซนของเล่นจะอยู่ในโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นปาโป่ง ไม่ว่าจะเป็นยิงลูกดอกไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น สปริงบอร์ด นะครับอยู่ในโซนนี้ เดี๋ยวไปดูโซนของกินกันครับว่ามีอะไรบ้าง